Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะชาวราศีมังกรวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับชาวราศีมังกรนะคะซึ่งชาวราศีมังกรนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์โดยประมาณนะคะส่วนใครที่ทราบถึงลัคนาราศีก็สามารถดูได้เลยเช่นกันนะคะเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะเอ่อแล้วก็คนราศีมังกรก็มีหลากหลายล้านคนนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะตรงกับคนใดคนหนึ่งนั้นมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดไว้นะคะอาจจะไปตรงกับ บางสิ่งบางอย่างหรือบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ตรงนะคะคิดซะว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานหรือถ้าอะไรที่มันไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บไปคิดหรือปิดคลิปไปก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกายนในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักนะคะ ตัวตนตนุลักษณ์ของชาวราศีมังกรนั้นก็เป็นดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นคนที่หนักแน่นเป็นคนที่มีความคิดเครียดวิตกกังวลเป็นคนที่มีความ ที่แบบมีความอดทนสูงแล้วก็มีลักษณะของความเป็นคนที่สามารถเป็นผู้นำให้กับ ลูกน้องบริวารได้นะคะผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่แกร่งนะคะเป็นผู้หญิงที่สามารถบังคับให้สิงโตอยู่ใต้บังคับบัญชาของเธอถ้าเป็นเรื่องของงานก็หมายความว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นผู้บริหารมีลูกน้องอยู่ใต้อำนาจการบังคับบัญชาของเธอนะคะหรือถ้าเธอมีสามีก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าสามีเธอนั้นยอมสยบยอมสยบแทบเท้าของเธอให้เธอบริหารจัดการในเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องภายในครอบครัวนะคะเป็นคนที่ไม่กลัวใครนะคะผู้หญิงคนนี้มีความรู้ความสามารถมากมายเลยนะคะ infinity อยู่บนหัวเห็นไหมคะเป็นคนที่ไม่รู้จักจบจากสิ้นในเรื่องของความรู้นะคะเป็นคนที่แสวงหาความรู้อยู่อยู่เสมอนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีลักษณะของการที่ สามารถบริหารจัดการได้ทุกเรื่องแล้วก็บางคนบางท่านนั้นนะคะก็เป็นคนที่มีความที่ต้องการความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการงานไม่คิดย่อท้อต่อเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเพราะว่าช่วงจังหวะนี้ดาวพระเสาร์ตัวตนตนุรักษ์ของชาวราศีมังกรนั้นเริ่มเดินปกติแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่จะทำงานอย่างจริงจังมีความทะเยอทะยานที่จะจะทำให้การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็ได้ด้วยนะคะในชาวราศี มังกรในช่วงจังหวะนี้นะคะซึ่งดาวพระเสาร์ก็สถิตอยู่ในภพเรือนกดุมภะการเงินเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานก็จะมีเรื่องราวของการที่ทำแล้วก่อเกิดเรื่องของการเงินตามมาด้วยเช่นกันนะคะคุณทำมากเท่าไหร่คุณก็ได้มากเท่านั้นนะคะ การงานของคุณก็เป็นการงานที่เยอะมากด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงจังหวะที่ผ่านมาดาวมันพักดาวมันถอยแต่ช่วงจังหวะนี้ดาวเริ่มเดินปกติแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวตนตนุรักษ์ก็มีกำลังใจมีพลังมีเรื่องราวของการที่จะมุ่งเน้นเป็นเรื่องของการงานหาเงินหาทองหารายได้เข้าสู่ครอบครัวหรือตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีงานเข้ามาแบบเยอะแยะหรือมีหลายช่องทางหรือหลายสาขาก็เป็นไปได้ด้วยในเช่นกันนะคะในจังหวะของเดือนตุลาคมนี้เอ่อเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะคะ สำหรับบางคนบางท่านนั้นนะคะก็มีเรื่องราวของการที่เป็นคนที่เป็นลักษณะของคนมี sixth sense มีความหยั่งรู้พื้นรู้ฟ้ารู้ดินรู้เรื่องของเวทมนต์คาถามีเรื่องราวของการที่มีความรอบรอบรู้ในทุกๆเรื่องนะคะเป็นคนที่มีลักษณะของความเจ้าชู้หน่อยๆเพลย์บอยนิดๆนะคะเมื่อเจอเจอหญิงคนใดที่ถูกใจก็มักจะชวนเข้าห้องนะคะแล้วก็ถ้าเรียนมาสาขาวิชาไหนก็มักจะไม่ค่อยได้ทำงานตรงกับสาขาวิชาที่เรียนมานะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้เป็นลักษณะของการที่จะได้พบเจอคนที่มีลักษณะแบบนี้เข้ามาสู่ชีวิตก็ได้ด้วยเช่นกันหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ชาวราศีมังกรในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นคนที่คิดเรื่องของการหาเงินหาทองหารายได้เข้าสู่ตัวเองเมื่อจบมาใหม่ๆอายุอาจจะประมาณยี่สิบอัพขึ้นนะคะก็เริ่มที่จะคิดหาเงินหาทองหารายได้เข้าสู่ตัวเองแล้วนะคะเป็นคนที่มีความพยายามมีการจัดการมีความเริ่มต้นในการหาเงินหาทองเข้ามาสู่ตัวเองแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ส่วนสำหรับบางคนบางท่านนั้นในเรื่องของความรักยังคงฝังจำอยู่กับเรื่องของอดีตที่ผ่านมายังไม่ลืมนะคะยังก้มหน้าก้มตายังมองภาพของอดีตอยู่ยังฝังลึกอยู่ในใจยังไม่ไปไหนรักเดียวใจเดียวรักคนนี้ตลอดไปแม้จะผิดหวังจากเขาแม้เขาจะจากไป ด้วยสาเหตุใดก็ตามแต่แต่คุณก็ยังคิดถึงเขาคุณยังฝังจำอยู่กับอดีตไม่ยอมลืมเลือนนะคะไม่ยอมเงยหน้าไม่ยอมที่จะ move on ออกมาจากตรงนั้นนะคะถ้าคุณยอมที่จะเปิดใจให้กับคนอื่นบ้างนะคะบางทีความสุขของคุณก็อาจจะมีมาแล้วก็ได้อาจจะได้พบเจอคนที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตก็ได้ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะมีแต่ความทุกข์ความเครียดความซีเรียสความคิดถึงคนรักเก่าๆอยู่ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอ่อแล้วก็สำหรับบางคนบางท่านนั้นก็เป็นคนที่ทำงานหาเงินหาทองได้มาเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนได้มาด้วยความพยายามของตัวของคุณเองนะคะคุณก็รู้สึกมีความภูมิใจในเรื่องราวของการเงินที่คุณหามาได้นะคะเป็นการเงินที่มันเยอะเป็นเงินเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในบางคนบางท่านนั้นเป็นคนที่เก่งนะคะแล้วก็มีความอดทนมีความพยายามมีความมุมานะเป็นคนที่ทำอะไรทำอย่างจริงจังแล้วก็ทำอย่างมีความพยายามมีความอดทนด้วยเพราะฉะนั้นงานที่ออกมาก็เลยทำให้มีเรื่องราวของการที่ได้ก่อเกิดเรื่องของการเงินขึ้นมาแบบเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ เป็นงานที่เยอะมากสำหรับคุณนะคะเพราะว่างานของคุณนั้นเป็นงานที่อาจจะเป็นงานที่หนักในเรื่องของใช้พลังงานในเรื่องของเอ่อความเหนื่อยร่างกายหรืออาจจะใช้สมองในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการงานนะคะทำงานแล้วรู้สึกว่างานมันเครียดงานมันเหนื่อยงานมันเยอะมากเบื่อหน่ายและตรงนี้รู้สึกว่างานตรงนี้มันไม่ค่อยจะมีความสุขแล้วมันเป็นงานที่เหนื่อยเป็นงานที่เยอะมากเป็นงานที่เครียดเป็นงานที่ซีเรียสเป็นงานที่ไม่ค่อยจะถูกแล้วคุณอยากจะออกจากตรงนี้อยากจะไปหางานใหม่ทำบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะไม่ใช่ทุกคนนะคะแล้วสำหรับบางคนบางท่านนั้นก็เป็นเรื่องราวของการที่คุณทำอะไรไว้ก็มักจะได้รับผลที่คุณกระทำไว้นั้นนะคะในช่วงจังหวะนี้คุณทำดีก็จะรับผลที่ดีตามมาคุณทำอะไรที่ไม่ดีผลที่ไม่ดีก็จะสะท้อนกลับมาหาคุณเช่นกันนะคะในช่วงจังหวะของเดือนนี้นะคะหรือตั้งแต่นี้ไปประมาณสามเดือนหรือหนึ่งปีคุณก็จะได้พบเจอเรื่องราวที่คุณได้กระทำไว้นะคะถ้าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีต่อใจคุณก็จะได้รับพลังงานบวกๆกลับมาสิ่งไหนที่มันคุณเคยทำสิ่งไม่ดีไว้สิ่งนั้นก็จะกลับมาสนองคืนคุณเช่นกันนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะก็เป็นเรื่องของการรอคอยข่าวสารในเรื่องของการงานในเรื่องของการที่จะทำงานในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลนะคะ เป็นการทำงานที่มันเยอะมากอาจจะมีหลายสาขาอาจจะเป็นลักษณะของงานที่มันทำให้ คุณต้องรอคอยติดต่อเรื่องของการงานอยู่ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันคุณเป็นคนแกร่งเป็นคนที่สามารถหาเงินหาทองได้มีการรอคอยข่าวสารเรื่องของการงานในสาขาต่างๆอาจจะมีการขยายงานไปแล้วก็เกิดเรื่องของการที่ คุณบริหารจัดการแล้วได้มาซึ่งการเงินการทองเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนก็ได้ด้วยในช่วงจังหวะนี้เป็นต้นไปนะคะก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้แม่หมอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ